สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ออกข้างนอกอีกแล้วนะคะ ดูบรรยากาศด้านหลังอันนี้อยาก present มากเลยค่ะ นี่ประมาณนี้ค่ะ ก็หิมะเริ่มลงแล้วนะคะ ตอนนี้ก็อยู่-1 องศาเองค่ะ จริงๆก็ไม่ได้หนาวมากนะคะ แต่ว่าก็ เป็นบรรยากาศที่หิมะก็ได้โปรยลงมาแล้วนะคะ แล้วก็ด้วยความที่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงกลางวันค่ะ ก็เริ่มมีความอบอุ่นขึ้นมาก็เลยหิมะก็เลยละลายนะคะ ออกไปเสียก่อนแต่ว่า ต่อจากนี้ไปค่ะ ก็จะเริ่มนะคะ หนาวขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ ถึงวันนี้ค่ะจะ-1 องศาค่ะ แต่มีความรู้สึกว่า ยังอุ่นอยู่นะคะ ไม่ได้แบบว่าหนาวมากค่ะ ก็ อาจจะเป็นด้วยเพราะว่ามันไม่ค่อยมีลมด้วยนะคะ บางครั้งนะคะเฮ้ยอาจจะเป็นบวก5 องศา แต่ว่าถ้าเกิดมีลมนี่จะรู้สึกแบบเย็นถึงไส้เลยจะบอกเลยนะคะ วันนี้ค่ะออกเที่ยวนะคะ กับน้าสาวค่ะ เรามีนัดกันค่ะที่จะไปนะคะ คือเพิ่นน้าสาวอะช่วงนี้ค่ะก็อยู่ในช่วงของ ว่างอยู่ เพราะว่า ป่วยแล้วเพิ่งออกจากโรงพยาบาลค่ะ ก็จะไป keep a company นิดนึงอะค่ะ ก็ วันนี้ค่ะอยากไปดูหนังนะคะ ก็อยากจะไปที่ โรงหนังแล้วไปดูหนังกันค่ะ แล้วก็ น้าสาวอยากจะกิน เพราะว่าที่ฟินแลนด์ค่ะเขาเห่อกันค่ะช่วงนี้เพิ่งมี KFC มาเปิดใหม่ ก็เดี๋ยวลองไปดูค่ะว่าวันนี้จะได้กิน KFC กันหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราไปเจอน้าสาวกันที่สถานีรถไฟเลยค่ะ ตอนนี้มาเจอน้าสาวแล้วค่ะที่สถานีรถไฟค่ะ เดี๋ยวเราจะไปที่ Itäkeskus นะคะ ไปดูหนังแล้วก็ไปทาน KFC กันค่ะ
จะไปดูว่ามันจะต่อคิวยาวหรือเปล่า
เราไปดูก่อนว่าคิวยาวไหมเพราะกำลังเห่อช่วงเวลาเห่อนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตารางรถไฟแล้วก็ขึ้นรถไฟไปกันเนาะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
See you
มาถึงแล้วค่ะทุกคนที่ Itäkeskus นะคะ โอ้วันนี้ก็มีการตกแต่งด้วย บรรยากาศนะคะ เข้ากับเทศกาลคริสต์มาสเลยทีเดียวค่ะ ดูกันค่ะด้านหลังค่ะ สวยมากค่ะ เดี๋ยว พาไปดูบริเวณรอบๆอีกทีนะคะ เดี๋ยวถ่ายชัดๆให้ดูค่ะ นี่เลยค่ะ เมื่อกี้ลงรถบัสมานะคะ ก็ มาถึงด้านหน้าเลยค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศของ เทศกาลคริสต์มาสนะคะ ที่ได้ตกแต่งอย่างสวยงามเลยค่ะ ที่ด้านหน้าของ Itäkeskus นะคะ นี่ถ้าเกิดว่ามีหิมะโปรยๆนิดหน่อยก็จะได้แบบบรรยากาศที่โรแมนติกมากค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปข้างในนะคะ ไปหา ของทานช้อปปิ้งเล็กน้อยแล้วก็ดูหนังฟังเพลงสำหรับวันนี้ค่ะ ตอนนี้มาอยู่ที่หน้า KFC แล้วค่ะ คนค่อนข้างเยอะนะคะ ก็เปิดมาได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆแล้วเนาะ
วันที่11
อ๋อ เปิดตั้งแต่วันที่ 11 นะคะ โอเค นี่ค่ะ คนก็ยังอยู่ประมาณนี้ค่ะ ยังมีคิวอยู่นะคะ
ยาวข้างในนะแน่เนียนเลยไม่ที่นั่งเลยอ่ะ
นี่ค่ะ ไม่มีที่นั่งเลย โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะไปลองกินที่อื่นนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูร้านอาหารที่อื่นกันค่ะ ก็เดี๋ยวไปหาร้านอื่นทานนะคะ ก็เดินออกมาเรื่อยๆค่ะ จากร้าน KFC เมื่อสักครู่นี้ค่ะ ก็เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เป็น ช่วงของเทศกาลคริสต์มาสนะคะ ก็จะตกแต่งแล้วก็ประดับด้วยไฟนะคะ หรือว่า อุปกรณ์ต่างๆ decoration ต่างๆ ที่เกี่ยวกับนะคะคริสต์มาสเดี๋ยวพาเดินดูรอบๆกันไปนะคะ นี่ค่ะ ประดับหลังคาสวยมากค่ะ เป็นไฟนะคะ นี่เลยค่ะ ประดับด้วยไฟสวยมากเลยค่ะในช่วงคริสต์มาสนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็วันนี้ก็เป็นวันทำงานของหลาย ๆ คนนะคะ ก็ ลูกค้าก็ยังไม่ได้เยอะมาก ซึ่งเป็นโอกาสที่ดีค่ะ ก็จะได้เป็น social distancing ไปในตัวนะคะ เราก็มาถึงพื้นที่นะคะที่ชื่อว่า Edis นะคะ ก็พื้นที่ตรงนี้ค่ะก็มีร้านอาหารนะคะ หลากหลายค่ะให้เราเลือกก็ สามารถไปเลือกดูได้เลยว่าเราอยากจะทานอาหารประเภทไหนนะคะ ก็เป็นบริเวณประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวพาเดินไปดูรอบๆ แล้วก็จะเลือกอาหารทานสำหรับวันนี้กันเลยค่ะ นี่นะคะด้านในก็ ถ้าจะพูดถึงนะคะ ก็น่าจะเป็นประมาณว่า food court หรือเปล่า หรือเป็นโซนอาหารสำหรับห้างต่างๆ ถ้าเทียบเท่ากับเมืองไทยนะคะ ก็จะเป็นโซนอาหารต่างๆนะคะ ที่เราสามารถไปเลือกทานอาหารเลือกทานเมนูต่างๆ แล้วก็หลากหลายอาหารให้เราได้ทานกันค่ะ ประมาณนี้ค่ะ นี่โซนประมาณนี้ค่ะ ค่ะ เรากำลังเลือกดูเมนูนะคะ ว่าเราจะทานอะไรกันสำหรับวันนี้ค่ะ
Big easy.
เนาะ
This big.
วันนี้ทานอะไรกันคะ Mitä syötte?
Katsotaan mitä on.
เนี่ย
Niin, siellä on monen. Vai mitä sinä haluat?
โอเค เดี๋ยวไปดูกันก่อนนะคะ ว่ามีอะไรน่าทาน ด้านในนะคะ แต่ละร้านก็สามารถจัดได้แบบบรรยากาศที่น่านั่งมากเลยค่ะ ก็คนไม่พลุกพล่านนะคะ สามารถทานอาหารได้อย่างแบบว่า สบายๆนะคะ relax feelings นะคะ นี่เลยค่ะด้านในก็จะมีอาหารหลากหลายให้เลือกนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ด้านในนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศก็จะเป็นแบบกึ่ง food court ของที่เมืองไทยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เราตัดสินใจมาร้านนี้นะคะ โอเค Taco Bell มีเมนูก่อนนะอ๋อไม่ใช่เมนู เดี๋ยวเราไปเมนูด้านในนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอาหาร Taco Bell นะคะ ก็เราเลือกนะคะ เป็นแพ็กเกจนี้ค่ะ นี่เลยค่ะ แพ็กเกจนี้แพ็กเกจนี้ค่ะ ก็สามารถทานได้หลายคนนะคะ นี่ค่ะ วันนี้มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เลี้ยงอาหารมื้อเที่ยงวันนี้ค่ะ นี่ สั่งเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อาหารมาแล้วค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ และที่Itäkeskus นะคะ ก็มีร้านอาหารไทยที่ชื่อบางคุกไทยสตรีทฟู้ดนะคะ ตรงนี้ก็สามารถเข้ามารับประทานอาหารกันได้ค่ะ เดี๋ยวครั้งหน้าจะลองเข้าไปลองดูนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงหนังแล้วนะคะ ชื่อ IMAX Lux นะคะ โอเค ตอนนี้เรากำลังจะดูว่าเรื่องอะไรที่เราจะดูนะคะ นี่ประมาณนี้เลยค่ะ เริ่มตั้งแต่5โมงเย็นนะคะ เป็นต้นไปก็มีหนังต่างๆค่ะ โอเค
Mikä kiinnostaa?
เดี๋ยวเราไปดูด้านในไหมมีแบบว่ามี ตัวอย่างหนังอะเราจะได้รู้ว่ามันมีอะไรบ้าง นี่ค่ะ ด้านในก็จะแบบ โอ้โห candies นะคะ ขนมนะคะ ซึ่งก็เป็นแบบตักใส่ถุงแล้วก็ตาชั่งนะคะ แล้วก็ทานได้เลยเข้าไปข้างในค่ะ มีน้ำค่ะ ด้านนู้นนะคะ ด้านนู้นก็มีป๊อปคอร์นค่ะ นี่ แล้วก็มีsnack ต่างๆค่ะ นี่เลยค่ะ สามารถเลือกได้นะคะ ว่าเราอยากทานอะไรเนี่ยค่ะ ก็เป็นแบบว่าสำเร็จรูปซึ่งวางให้เรียบร้อยแล้วก็หยิบจับตรงนี้แล้วก็สามารถไปจ่ายเงินได้เลยนะคะ ที่แคชเชียร์ค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ โห หลากหลาย และนี่ก็เป็นน้ำนะคะ ที่เราสามารถหยิบจับเองได้ค่ะ แล้วก็ไปจ่ายเงินได้เลยนะคะ ที่ เคาน์เตอร์นะคะ นี่ค่ะ นี่ก็เป็นแพ็กเกจต่างๆค่ะ ของอาหาร แต่ไม่น่าจะทานแล้วนะคะป๊อปคอร์นอันนั้นก็เป็นด้านในค่ะ ที่เข้าไปในโรงหนังค่ะ เดี๋ยวเราต้องทำการเลือกหนังจ่ายเงิน แล้วก็รอเวลาเข้าไปชมหนังค่ะ ก็สรุปนะคะ หลังจากที่ยืนดูมานานก็ตกลงกันที่ 007 เจมส์บอนด์นะคะ ก็ใช้เวลาแบบเหมือนกับเกือบๆ3ชั่วโมงนะคะเอาตอนนี้เราไปซื้อขนมดีกว่าค่ะ นี่มีอะไรน่าทานบ้างคะนี่
นี่ไงของโปรด
โอ้โห
Nyt maksaa enempää.
อื้อหือ
อันนี้อร่อย
โอ้โห
อร่อยทุกอันนั่นแหละ
เวลานี้ที่รอคอยนะคะ นี่ตักขนมเยอะแยะค่ะ
ขนมจะมาดูหนังหรือจะมากินขนมก็ไม่รู้
เนี่ย นะคะ อันนี้ก็กินเสร็จก็มาตักชั่งตรงนี้ได้นะคะ นี่ค่ะ Mitä Pete haluaa?
Täällä mä keräilenkin jo kato näitä.
No niin. Mitä löytyy?
Kaikkea tosi hyvää.
Mikä sun herkku?
Karkki vai tommoset salmiakkikarkit.
Salmiakkikarkki suomalaisittain. Okei. Salmiakkiaนะคะ ต้องเป็น ขนมที่แบบว่า มาที่ฟินแลนด์ต้อง must try เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปตักขนมกันดีกว่าค่ะ นี่นะคะ ก็ชั่งขนมออกมาแล้วค่ะ อยู่ที่3ยูโร43เซนต์นั่นเองค่ะ นี่ นะ ก็มี ป๊อปคอร์นมาด้วยนะคะ นี่ โอ้โห ขนมเต็มถุงเต็มถังเลยค่ะ
ยังไม่ได้ชั่งเลยค่ะ
<laughs> โอเค ไปชั่งก่อนเลย น่าจะสักประมาณ 15 ยูโรค่ะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าถังนี้ราคาเท่าไหร่ค่ะ
6 ยูโร80
6 ยูโรค่ะ นี่นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วแล้วก็เดินเข้าไปข้างในนะคะ ได้บัตรแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเอาบัตรนะคะ เสียบนะคะที่ อ่าน QR code นะคะ โอ้ลำบากนิดนึงค่ะ นี่ประตูก็เปิดนะคะ เสียบ QR code ประตูก็เปิดเข้ามาเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปในโรงหนังที่ 6 นะคะ เข้าไปดูเจมส์บอนด์กันเลยค่ะทุกคน เย้ เมื่อกี้นะคะ ตอนที่จ่ายเงินนะคะ ไม่ได้เช็คราคาตั๋วหนังนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนอาจจะเคยดูอยู่ประมาณ 8 ยูโร 10 ยูโร แต่วันนี้ช็อกมากค่ะ ก็อยู่ถึงนะคะ 16 ยูโร 40 เซนต์เลยทีเดียวค่ะ โอ้โห เจมส์บอนด์นะคะ วันนี้ก็ถือว่าต้องดูให้คุ้มเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปในโรงหนังไปดูหนังกันเลยค่ะ เพิ่งออกจากโรงหนังนะคะ นั่งกันเป็นแบบว่า 2 ชั่วโมงกว่าๆเนาะ
2 ชั่วโมงกว่า
เปเต้ Oliko hyvä?
Ihan katsottava.
Katsotaan.
เอลเลบอนนี่ฟันนี่
<laughs> โอเค ดีไหมวันนี้ดีไหม
ดี
โอเค ก็นี่นะคะ ก็เป็นการดูหนังที่ยาวที่สุด ซึ่งแบบ2 ชั่วโมงกว่าๆแต่ว่ารู้สึกว่าหนังทำได้ดีมาก
2 ชั่วโมงกว่า
ไม่รู้สึกเบื่อเลยนะคะทำให้ติดตามตลอดเวลาแน่นอนอยู่แล้วค่ะ
ตกใจมาก
เจมส์บอนด์ก็เป็นอะไรที่ดูได้นะคะ
ไม่ตาย
ดูได้ <laughs> ก็รอลุ้นกันค่ะว่าเจมส์บอนด์ตายจริง ๆ หรือเปล่านะคะ
Never die อ่า not no time to die.
รอลุ้น รอลุ้นใน ตอนต่อไปค่ะ วันนี้ก็ เดี๋ยวหาทางออกกลับบ้านแล้วก็กลับบ้านนะคะ ก็วันนี้ค่ะคร่าวๆนะคะ ชีวิตในประเทศฟินแลนด์ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ออกเดินเที่ยวออกดูหนังฟังเพลงวันนี้ก็พักผ่อนเบาๆค่ะ ก็หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์และ Subscribe Channel ให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ กลับบ้านกันนะคะ นี่ decorations ของคริสต์มาสที่Itäkeskus นะคะ